สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสครบรอบ 80 ปี ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาลนะคะ พวกเราและภาควิชานะคะ มีความภาคภูมิใจที่ได้สร้างองค์ความรู้เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ออกไปดูแลเด็กไทยนะคะ หนึ่งในกิจกรรมดีๆ ในงานนี้ก็คือการประชุมวิชาการค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันกับอาจารย์รัตนาวรัยนะคะ แล้วก็อาจารย์การซึ่งเป็นกำลังสำคัญเป็นแม่งานของการจัดงานประชุมวิชาการในปีนี้เลยนะคะ งั้นขอคำถามแรกเลยค่ะ อาจารย์นาว่างานประชุมวิชาการนี้จะจัดขึ้นเมื่อไหร่คะ
ในปีนี้นะคะเราจะจัดงานกันนะคะในวันที่ 5-7 พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งจะจัดที่ห้องประชุมราชปนัดดานะคะ ชั้น 1 ของอาคารศรีสวรินทร์ค่ะ
และแม้ว่าเราจะจัดประชุมวิชาการเป็นประจำทุกปีนะคะ แต่ปีนี้จะต้องมีความพิเศษค่ะ ในปีนี้เรามาในธีมอะไรคะ
โอ้ยเป็นธีมที่ทันสมัยมากนะคะ คือ caring for the next generation ค่ะอาจารย์
อาจารย์ช่วยขยายความให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
มันในปัจจุบันนะคะ เทคโนโลยีมันล้ำหน้าไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆที่เติบโตมาพร้อมเทคโนโลยีค่ะ ปัจจุบันก็คือ Gen Alpha แล้วก็เริ่มเข้าสู่ Gen Beta โหมันมันต้องใช้ความรู้ทันสมัยมากมายเพื่อดูแลเด็กเหล่านี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังกันว่าคอนเทนต์จะมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วภาควิชาของเราอ่ะมีผู้เชี่ยวชาญครบทั้ง 18 สาขานะคะ แต่เราคงจะพูดทั้งหมดไม่ได้ งั้นอยากจะขอให้อาจารย์นาช่วยไฮไลท์ให้ฟังนิดนึงว่ามี topic อะไรที่คุณหมอคุณพยาบาลน้องๆนักศึกษาแพทย์หรือคุณเภสัชพลาดไม่ได้เลยในงานนี้ค่ะ
เรานะคะจะมาอัปเดตเทรนด์นะคะเกี่ยวกับปัญหาการเลี้ยงลูกนะคะในปัจจุบันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Gen Alpha to Beta นะคะเป็น parenting tip นะคะที่หมอเด็กควรจะรู้นะคะรวมทั้งตอนนี้ก็คิดกันเรื่องความสูงนะเด็กต้องสูงนั้นเราจะมี
ใช
myth and fact นะคะในเรื่องของ
่
height augmentation นะคะ
เพราะตอนนี้คลินิกทุกคนลูกหมอก็พามาปรึกษาเพราะว่าอยากจะให้สูงค่ะ
กังวลกัน
วัยรุ่นในปัจจุบันก็เจอปัญหาเยอะเลยนะคะ เราก็จะเน้นประเด็นในเรื่องในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบูลลี่นะคะ หรือว่า peer pressure ตรงนี้ก็จะมีการพูดในการประชุมนี้ด้วยค่ะ
น่าสนใจมากๆเลย ทันสมัยจริงๆเลย และมาในแง่แบบหนักๆหน่อยเป็นยังไงคะอาจารย์การ
โอ้ก็หมายถึงว่าจริงๆ เรื่องวัยรุ่นหรือว่าการเลี้ยงดูเด็กทั่วไปก็ยังมีโรคต่างๆ ที่เรารู้สึกว่าควรจะต้องมีความรู้ที่อัปเดตหรือว่าคุณพ่อคุณแม่บางคนอยากเช็คสุขภาพลูกค่ะ เช่นนะคะ เราจะมีการอธิบายการแปล CBC หรือ hemoglobin typing ค่ะอาจารย์
ใช่ไหมที่เห็นว่าธรรมดานั้นจริงๆแล้วอาจจะไม่ธรรมดา
ใช่เราจะได้แปลอย่างมั่นใจนะคะคุณหมอกุมารทั่วไป
ค่ะ
หรือว่าการแปลผล urine analysis ก็จะมีสอนเรื่องนี้ด้วยค่ะอาจารย์
และยังมีอัปเดต
อูอัปเดตคาวาซากิค่ะอาจารย์อันนี้ทันสมัยสุดๆ
guideline นะคะ
ทุกคนจะได้โอ้มั่นใจแล้วให้การรักษาได้ถูกต้องค่ะ
ขออนุญาตขายของ ID นิดนึงนะคะ Infectious นะคะ Respiratory Infection ใน
โอ้อันนี้เขาไม่พลาดค่ะ
ใน Gen Alpha และเราจะมี ID Quiz ซึ่ง
สุด
สนุกทุกปี
สุด
ปีนี้เราจะมาในธีมอะไรของขวัญเพียบและความรู้แบบเต็มที่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นโอ้โหอยากให้ทุกคนได้มาและอื่นๆอีกมากมายนะคะ และนอกจากนี้ความพิเศษในปีนี้เราไม่ได้มีแค่การประชุมวิชาการเท่านั้นใช่ไหมคะ เรายังมี
ใช่
Hand on Workshop ด้วย
ขอเปิดก่อนค่ะ
ช่วยโฆษณาค่ะ
เพราะว่ามันมันมีความล้ำค่ามากๆค่ะ
ค่ะ
เราจัดประชุมจริงๆในวันที่ 5 6 7 พฤศจิกายนนะคะ แต่ว่าเราจะมีเวิร์กช็อปวันที่ 4 แล้วก็ 3 ค่ะอาจารย์
เรามีกี่เวิร์กช็อปคะในปีนี้
สามเวิร์กช็อปค่ะอาจารย์ แต่ว่ามันแน่นขนาดเราก็เลยต้องขออนุญาตหนึ่งค่ะ วันที่ 3 พฤศจิกาอ่านด้วยนะคะ Neonatal POCUS ค่ะ หน่วยทารกแรกเกิดเขาจะมาสอนวิธีการอัลตราซาวด์ที่ให้การวินิจฉัยได้แม่นยำถูกต้อง
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องหมอเอ็กซเรย์แล้ว
โอ้อ๋อกุมารเราก็เอาด้วย
หมอเด็กหรือหรือหมอทั่วไปถ้าดูแลก็สามารถที่จะทำได้แล้วได้คำตอบอะไรหลาย ๆ อย่าง และยังมีเวิร์กช็อปอะไรอีกคะอาจารย์นา
มีในเรื่องของ non invasive respiratory support นะคะ รวมทั้งเวิร์กช็อปเกี่ยวกับเรื่อง parenteral nutrition ค่ะ ซึ่งน่าสนใจมาก
โอ้
ๆ
ใช่ค่ะ เราช่วยให้เด็กๆ ไม่ต้องถูก invasive อ่า procedure ไม่ต้องใส่ tube อะไรได้เยอะแยะนะคะ ยังเหลือที่ว่างไหมคะอาจารย์
ต้องบอกว่าตอนนี้ Neonatal POCUS เต็มแล้วนะคะ แต่อีก2เวิร์กช็อปคือเรื่องของ non invasive respiratory support แล้วก็ parenteral nutrition เนี่ยยังพอจะมีที่ว่างนะคะ ก็เรียนเชิญมาสมัครกันได้ค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ อยากขอให้อาจารย์นาช่วยเชิญชวนนะคะ ผู้ที่สนใจจะเข้ามาอัปเดตข้อมูลกันรับรองว่าอัปเดตสุดๆ จริง ๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ที่ไหนคะ
ก็ถ้าสนใจมาสมัครนะคะ เรียนเชิญนะคะ แล้วก็สมัครได้ตาม QR code ตรงนี้เลยค่ะ
แล้วพบกันนะคะ
แล้วพบกันนะคะ